ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 150,000 บาทกับแคมเปญเงินฝาก 11-12 ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 11.12% ต่อปี จากธนาคารธกส.นะครับ ฝาก 150,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นรูปแบบ Step Up นะ รายละเอียดของแคมเปญเงินฝาก 11-12 นะครับ คุณสมบัติลูกค้ารายเดิมผู้ฝากเงินในโครงการเงินฝาก Up Level รหัสโครงการ 9699 ที่ครบกำหนดนะครับ ก็สามารถฝากได้ และลูกค้ารายใหม่นะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทร14 นะครับ เงื่อนไขการฝาก 1. ลูกค้ารายเดิมที่เคยฝากโครงการเงินฝาก Up Level รหัสโครงการ 9699 ที่ครบกำหนดทุกรายนะครับ โปรดติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ ขอฝากต่อโครงการทั้งจำนวนหรือบางส่วนนะครับ หรือไม่ประสงค์ต่อโครงการ โดยให้ดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 นะครับหากไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง จะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่ และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการ 2. นะครับ ลูกค้าตามข้อที่ 1 ที่ประสงค์ฝากต่อโครงการบางส่วนหรือไม่ประสงค์ต่อโครงการนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม 67 ถึงวันที่ 15 มกราคม 68 นะครับ ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียม1% ของต้นเงินที่ถอนนะครับ ขั้นต่ำครั้งละ 500 บาท ดำเนินการได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับต้นเงินที่ไม่ประสงค์ต่อโครงการนะครับ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ตามประเภทลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคาร สำหรับข้อ 3 ลูกค้ารายใหม่นะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับทร14 เปิดเงินฝากเจ้าของเดียวนะครับ เป็นซิงเกิลนะครับ ไม่รับเปิดบัญชีเงินฝากร่วมนะครับ โดย 1 คน 1 บัญชีเท่านั้น 4 การรับฝากนะครับสำหรับลูกค้ารายเดิมนะครับ รับฝากทั้งจำนวนหรือบางส่วนที่ครบกำหนดสามารถฝากเพิ่มได้ขั้นต่ำครั้งละ 50,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนเงินสูงสุดนะครับของบัญชีสำหรับลูกค้ารายใหม่เปิดบัญชีและฝากขั้นต่ำครั้งละ 50,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนเงินสูงสุดต่อบัญชีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการร้อยละ 2.1 ต่อปีนะครับ แบ่งเป็น 3 ช่วงดังนี้ โดยเงินฝากจะเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 2.47 ต่อปี เรามาดูแต่ละช่วงอัตราดอกเบี้ยกันช่วงที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับถึง 15 สิงหาคม 2568 ร้อยละ 1.3 ต่อปีนะครับเป็นฝากช่วงที่1เนี่ยมัน 9 เดือน 15 วัน ช่วงที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2568 ถึง 15 กันยายน 2568 ร้อยละ 1.68 ต่อปีนะครับ 1 เดือน ช่วงที่3นะครับตั้งแต่ 16 กันยายน 2568 ถึง 12 ตุลาคม 2568 นะครับร้อยละ 11.12 ต่อปีนะครับหรือ 27 วันนั่นเองนะครับนี่คือ 3 ช่วงนะครับที่จะเปิดให้รับฝากนะครับ 3 ช่วงที่เปิด 3 ช่วงนะครับที่ให้อัตราดอกเบี้ยไม่ใช่รับฝาก 3 ช่วงที่ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับรวมๆกันเฉลี่ยร้อยละ 2.1 ต่อปี คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก 11-12 อัตราดอกเบี้ยในรูปแบบ step up นะครับมีทั้งหมด 3 step ด้วยกันนะครับ step แรกนะครับ 9 เดือน 15 วัน แปลงเป็นจำนวนวันทั้งหมดคือ 288 วันนะครับดอกเบี้ย 1.3% นะครับดอกเบี้ยที่ได้รับคือ 1,538 บาท 63 สตางค์ step ที่2นะครับเป็น 1 เดือนนะดอกเบี้ย 1.68% 31 วันนะครับดอกเบี้ยที่รับ 214 บาท 3 สตางค์ step ที่3นะครับ27 วันนะครับดอกเบี้ย 11.12% ต่อปีอันนี้เป็นดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ ดอกเบี้ยที่รับ 1,233 บาท 86 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ 2,986 บาท 52 สตางค์นั่นเอง อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 2,986 บาท 52 สตางค์หัก 15% หัก 447 บาท 98 สตางค์เหลือ 2,538 บาท 54 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปดอกเบี้ยนะครับสรุปเงินต้น 150,000 บาทบวกดอกเบี้ย 2,538 บาท 54 สตางค์เป็น 152,538 บาท 54 สตางค์นะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับในช่วงเวลาต่างๆนะมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวเลขอะไรไปนะครับเพื่อให้เห็นนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราฝากกับแคมเปญนี้จำนวนเงินเท่านี้นะครับจะได้ดอกเบี้ยโดยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ท่านสามารถไปคำนวณได้เองนะเพราะเรามีวิธีบอกอย่างละเอียดนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6 นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7 นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ 3 เดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปี หรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ